สวัสดีครับพบกับรายการกริชชีวิตกลับด้านกับผมกริชพลเดชวิสัยนะครับ ท่านที่เข้ามาชม ในช่องกริชโพสต์ชาแนล ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ วันนี้เมื่อเช้า ผมก็ได้ทำคลิปไปหนึ่งคลิป เกี่ยวกับคุณลีน่าจัง ซึ่งมีปัญหาในรายการแฉของคุณมดดำแล้วก็ มี ท่านอธิบดี กรมราชทัณฑ์ก็ออกมา พูด ว่า เหมือนกับ จะแจ้งความจับ ในข้อหาหมิ่นประมาท ทำให้กรมราชทัณฑ์เสียชื่อเสียง นะครับ ก็คุยกันไปแล้วในคลิปนั้นปรากฏว่า ต้องมาคุยอีกครั้งหนึ่ง ก็เพราะว่า คุณมดดำคชาภา ได้ออกในรายการแฉ ซึ่งเขาเป็น พิธีกรหลัก ก็ได้ออกมากราบขอโทษ ผ่านรายการ คุณมดดำก็บอกว่าจากที่มีข่าว ออกมา ว่ารายการแฉของเราโดนกรมราชทัณฑ์จะฟ้องจ่อจะฟ้อง มดดำขออธิบายด้วยภาษาพิธีกรก่อนณวันนั้นที่มีแขกรับเชิญมาเราพิธีกรผู้นำเสนอ ไม่ได้มีใครเชื่อว่ามันเป็นอย่างนั้นจริง ถ้าได้ย้อนกลับไปดูตัวมดดำยังบอก คุณพูดไปเรื่อยมันไม่มีนะ เรายังถามเลยว่าจริงเหรอเราพยายามนำเสนอเบี่ยงประเด็นว่าไม่จริง ด้วยเรารู้ว่าเขาพูดไปเรื่อยสิ่งแรกที่จะทำหลังจากนี้จะไม่มีการนำเสนอเขาอีกแล้ว แล้วก็บอกว่าไม่เคยเชื่อว่าจะมีเหตุการณ์อย่างนั้นขึ้นในคุกณวันนั้นเขาพูดว่ามีการเอาโทรศัพท์มาได้ทุกคน ช่วย ดูมีหน้าที่ของพิธีกรด้วย ในวันนั้นพิธีกรก็คือลีน่าจังที่เราสัมภาษณ์อยู่ คือแขกรับเชิญ เบรกหนึ่ง อ่านข่าวซึ่งเราลองให้เขามาอ่านข่าวดูปรากฏว่ามีปัญหาเกิดขึ้น เราพิธีกรหลักในฐานะผู้ดำเนินรายการ วันนั้น เรามีการโต้แย้งว่าไม่เป็นความจริงเราไม่คิดว่ามันเป็นความจริง เลยด้วยต้องกราบขอโทษจากใจถึงกรมราชทัณฑ์ ในการควบคุมดูการนำเสนอข่าวผู้ต้องขังจากกรณี Forex CD ซึ่งตัวเองก็ไม่เชื่อว่าที่เขาพูดจะเป็นความจริง ที่เขาพูดไม่ได้ประกันตัวพิงกี้พี่สะใภ้จะฮุบสมบัติ เราแย้งทุกคำพูดนะครับเราไม่ได้เชื่อเขาบอกในนั้นมีการใช้โทรศัพท์ เราก็ยังบอกไปว่าไม่จริงในรายการสดณวันนั้น พวกเราไม่เชื่อเราไม่ได้ออกไปกับเขา ตลอดการดำเนินรายการวันนั้นเราแย้งหมด ในเมื่อคอนเทนต์ของเราไปกระทบกับกรมราชทัณฑ์เราต้องกราบขออภัยจริงๆครับ และคุณนพบัตดำก็ยกมือไหว้ ที่ว่าผู้ต้องขังคดี Forex CD อยู่สบายได้รับสิทธิพิเศษเหนือผู้ต้องขังคนอื่น สามารถใช้โทรศัพท์ภายในเรือนจำได้เราไม่เคยคิดว่าคนอยู่ในคุกแล้วสุขสบาย วันนั้นมดดำยังบอกเลยว่าจะไปพูดได้ไงว่าอยู่ในนั้นแล้วสุขสบาย ขณะรัฐมนตรีอยู่ในนั้นก็ไม่สุขสบายเลยเขาจะอยู่สุขสบายได้ยังไงไปดูคำพูดมดดำได้เลยคุณพูดอะไรเลอะเทอะหรือเปล่าวันนั้นมดดำได้พูด อย่างนั้นไปเขาบอกสามารถ เทรนคริปโตภายในเรือนจำได้มดดำยังบอกเพ้อเจ้อพวกเราแย้งเขาทุกคำพูด นะครับ ในฐานะที่ตัวเองเป็นผู้ดำเนินรายการต้องกราบขอโทษขออภัยต่อกรมราชทัณฑ์จริงๆที่ได้นำเสนอไปจนทำให้ประชาชนเข้าใจผิดและเกิดความสงสัย ต่อกรมราชทัณฑ์กรมราชทัณฑ์ไม่เคยให้สิทธิพิเศษบุคคลใดบุคคลหนึ่งในสังคมแต่อย่างใด และยืนยันว่าไม่มีผู้ต้องขังคนใดมีเครื่องมือสื่อสารในเรือนจำอย่างแน่นอน คำว่าเข้าคุกไม่มี VIP หรอกครับ VIP หรอกครับนี่ก็เม็ดนั้นก็ออกมา กราบขอโทษ กรมราชทัณฑ์ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้อง เราเป็นพิธีกรหลัก ในเมื่อเราควบคุมพิธีกร รับเชิญได้ ก็ต้องออกมาขอโทษ และมันเป็นรายการสด มันไม่ได้เป็นเทป มันก็แก้ไขไม่ได้ กรมราชทัณฑ์เขาก็ดูอยู่เขาก็คงจะไม่เอาเรื่อง กับมดดำหรอก นะ ผมจะบอกลีน่าจังนะครับ คุณลีน่าจังนี่ ก็ไม่ได้ธรรมดานะ ดูจากประวัติของเธอในคลิปแรกของผมในวันนี้เธอก็ต่อสู้ มาโดยตลอดเวลาชีวิตเธอไม่ใช่ จะได้อะไรมาง่ายๆเธอทำธุรกิจมีเงินเยอะแยะมากมายแล้วก็ไปขาดทุนป่นปี้ในการทำช่องโทรทัศน์ดาวเทียม แต่ผมอยากจะบอกนะคนอย่างคุณลีน่าจัง ควรอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง เหมือนผมเช่นกัน ผมก็ควรจะอยู่ในพื้นที่ของผมเอง ไปออกรายการนู้นรายการนี้มันไม่ใช่พื้นที่ของเราคุณลีน่าจัง เราไม่สามารถทำให้ใครถูกใจได้โดยเฉพาะเราไม่ได้เป็น พิธีกรหลักเราไม่ได้เป็นเจ้าของรายการ เราก็ต้อง ยอมเขาเราก็ต้อง เกรงใจเขาเวลาจะพูดจะจาอะไรไป นะ เพราะฉะนั้น ก็อยู่ในที่ตัวเองถูกต้องแล้วเพราะคุณลีน่าจังก็มี พื้นที่ของตัวเองมีช่อง YouTube ของตัวเอง และการพูดแต่ละครั้งก็มีคนดูเยอะแยะ ขนาดคุณลีน่าจัง พูดไปกินก๋วยเตี๋ยวไปพูดไปกินนู่นกินนี่ไปเคี้ยวหนึบหนับหนึบหนับยังมีคนดูเยอะแยะมากมาย นะครับแล้วก็มีหลายคนสไตล์นี้ ซึ่ง แฟนคลับเขาไม่ถือสาอย่าง ทิดไพวันก็เหมือนกัน ร้ายไปกินนู่นกินนี่ไป ก็ยังมีคนดูมีคนชื่นชมเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้น การที่จะไปออกรายการอื่นๆก็ไม่ควรไปหรอกครับ เพราะว่าเราไม่สามารถพูดในสิ่งที่เรา ควรพูดได้การไลฟ์ของคุณลีน่าจังก็พูดถึงเรื่องราวแบบนี้อยู่แล้วในคลิปพูดหนักกว่านี้ซะด้วยซ้ำไป ในช่องของเธอ เคยด่าพลเอกประยุทธ์เคยด่าพลเอกประวิตร โอ้เคยด่าคนสารพัด ก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้น นะครับ ก็มารู้จักมดดำสักนิดหนึ่งนะมดดำนี่ก็ไม่ธรรมดานะ ในรายการแฉของเขานี่ก็มีปัญหา หลายครั้งด้วยกันตั้งแต่ทำมาแต่ที่มีปัญหาก็เป็นปัญหาเพราะเขานั่นแหละไม่ใช่เพราะคนอื่นนะครับ เขาเกิด 2521 เป็นลูก คนดังนะครับเป็นลูกนักการเมือง อดีตรัฐมนตรีอดีตสสหลายสมัยนะครับตอนปัจจุบันนี้ก็เป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎร คนที่หนึ่ง นะครับก็คือคุณสุชาติตันเจริญ ตั้งแต่สมัยเด็กๆคุณมดดำนี่ไม่ก็ถูกกับพ่อหรอกเคยโดนพ่อไล่ออกจากบ้าน นะ แล้วก็เคยไป เรียนที่ต่างประเทศ ไปเรียน มดดำที่ไม่ได้เกิดเมืองไทยนะเกิดสหรัฐอเมริกานะ เกิดที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด รัฐแคลิฟอร์เนียนะ แล้วก็ไปเรียนต่อที่นิวซีแลนด์ เกิดแล้วก็มาอยู่เมืองไทยมาเรียนที่เมืองไทยแล้วก็ไปต่อที่นิวซีแลนด์ ตอนที่ไปอยู่ที่นู่นนะ เขาก็ทำลายโรงเรียน จุดไฟเผาโรงเรียนบ้าง สร้างความเดือดร้อนให้กับโรงเรียนบ้าง จนพ่อเนี่ยคุณสุชาติเนี่ยต้องบินไปที่นิวซีแลนด์ แล้วก็ไปพบกับอาจารย์ใหญ่ ก็ไปพูดคุย จน มดดำก็เรียนจบ <laughs> ก่อนที่จะไปนิวซีแลนด์ก็เรียนอัสสัมชัญศรีราชาก่อน ไปอยู่เมืองไทยก็เที่ยวดึก ไม่ค่อยกลับบ้านดึกดึกเดินเดินพ่อก็เลยไล่ออกจากบ้าน มดดำก็ย้ายไปอยู่ข้างนอกบ้าน แล้วก็ไปสมัครเป็นดีเจ ที่เอชามมีเดีย แล้วก็ได้เป็นดีเจที่นั่น แล้วก็ได้มาทำรายการ แฉ มีครั้งหนึ่งในการสัมภาษณ์ แขกรับเชิญคนหนึ่งก็พูดถึงเรื่องเพศ จนทำให้กสทช.น่ะกสทช.แจ้ง ไปยังช่องที่มดดำทำว่า เนื้อหาล่อแหลมมากเกินไป ตอนนั้นไปสัมภาษณ์คนแขกรับเชิญในเรื่องเกี่ยวกับเพศนี่แหละครับ อันเป็นเนื้อหาที่มีผลกระทบต่อศีลธรรมอันดี ของประชาชนและเข้าเนื้อหาสื่อลามกอนาจาร ขัดมาตรา 37 แห่งพระราชบัญญัติ ประกอบการประกอบกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์ 2551 ทำให้โดนปรับช่อง GMM 25 โดนปรับไปเป็นเงิน 50,000 บาท และตอนนั้นมดดำกับพิธีกรร่วมรายการก็ ทำโทษแสดงความรับผิดชอบตัวเองก็เลยไม่ทำงาน 3 วันนะครับ นั่นก็โดนข้อหาแรก อันที่สองก็พูดถึง นักร้องลลิสา ซึ่งอยู่ในวงแบ็คพิงค์ พูดไปพูดมาก็เอามาเปรียบเทียบกับกันพิมุก กับนิชคุณ นักร้องชาวไทย ที่ไปสร้างชื่อเสียงที่ต่างประเทศเหมือนกัน พูดเหมือนกับว่า เปรียบเทียบกับลลิสาเนี่ยว่า คือ สู้ไม่ได้ทำนองนี้จนมี คนออกมาวิพากษ์วิจารณ์คนออกมาด่ามดดำอย่างเสียหายหาย ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์แบนมดดำ3 วันเต็มๆมดดำก็ออกมาขอโทษนะครับ แล้วก็ ขอโทษขอโพยแล้วก็จะไม่ทำอีก นั่นคือ เรื่องของมดดำ ในเรื่องของการเมืองนะมดดำก็เคยไปชุมนุมกับกลุ่มราษฎร แล้วก็เคยวิพากษ์วิจารณ์การซื้อเรือดำน้ำ ของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ ก็วิพากษ์วิจารณ์หลายต่อหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์โควิด ก็วิพากษ์วิจารณ์ไปในทางแบบอยู่ฝ่ายตรงข้ามกับรัฐบาล จริงๆผมได้ติดตามมดดำมานะ แม้จะมดดำจะอยู่ในวงการบันเทิงเนี่ยแต่มดดำก็มีความใส่ใจ แล้วก็มีความรู้นะในการวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องการเมือง อันนั้นเป็นสิ่งที่ดีแล้วผมจะบอกให้คุณมดดำเนี่ยสามารถเป็นนักการเมืองได้ จริงๆ ถ้าคิดจะเล่นการเมืองแล้วก็มีโอกาสได้รับการเลือกตั้งด้วยเพราะคนอย่างมดดำเนี่ย มันก็จะสามารถทำประโยชน์ ให้กับประเทศชาติได้จริงๆ เพราะคนที่มีความรู้ความสามารถ มีคนที่ กล้าแสดงออก ก็ควรจะไปเล่นการเมือง นะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้มดดำก็ไม่น่าใจร้ายที่จะบอกว่าจะไม่มี ลีน่าจังอีกแล้วในรายการของมดดำทั้งๆที่เพิ่งนัดกันหยกๆว่าเดี๋ยวจะมาออกอีกคลิปหนึ่ง จริงๆมันผิดพลาดกันได้นะ มันให้โอกาสเธอได้นะ เพราะเรื่องนี้มันก็ไม่ได้เรื่องเสียหายอะไรเชิญเขามาเป็นพิธีกร ร่วม เขาจะพูดจาอะไรเขาก็รับผิดชอบของเขาเอง คือ คนที่แจ้งความนะโดยเฉพาะ กรมราชทัณฑ์เขาแยกแยะออก และเขาดูการควบคุมรายการของมดดำ ก็ดูออก ไม่ใช่ว่าไปส่งเสริม ไปเข้าข้างไปเชียร์ อะไรทำนองนี้ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นก็ไม่น่าจะใจร้าย รีบพูดออกมาว่าจะไม่มี ลีน่าจัง ในรายการของมดดำอีก ไม่น่าพูด อาจจะไม่มีจริงๆก็ได้แต่ไม่น่าออกมาพูดอย่างนี้อย่างน้อยต้องให้เกียรติ พิธีกรที่เราเชิญมา ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ดังใจเราเราก็ไม่ต้องเชิญเราก็พูดเองเลยดีกว่า พูดคนเดียวก็ได้ นะ ใช่ไหม ก็อย่าเพิ่งรีบออกมาตีโพยตีพาย รีบออกมาโวยวายแต่การขอโทษนะก็ถูกแล้ว แต่ก็อย่าโยนความผิดให้คนอื่น มันไม่แมน แล้วก็ไม่ต้องมาแก้ตัวหรอกว่าพยายามเตือนแล้วนะว่าอะไรไม่ต้องหรอก ออกมาขอโทษ ที่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้น แล้วก็ไม่ต้องโยนความผิดให้ลีน่าจังหรอก เพราะว่าเรื่องนี้ มันอาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้ถ้าไปสู่ศาล แล้วลีน่าจังคุณลีน่าจังเขามีหลักฐาน ว่า ผู้ต้องขังที่เป็น VIP สามารถ โทรศัพท์ได้ เขาก็จะหลุดนะเขาก็จะไม่เจอกรณีหมิ่นประมาท กรมราชทัณฑ์ซะอีกต้องออกมาชี้แจง เพราะจริงๆ เรื่องเหล่านี้วงในก็จะรู้กันว่ามันมีเกิดอะไรขึ้นในคุกในเรือนจำมันมีอภิสิทธิ์อะไรบ้างมันมีนู่นนี่นั่นอะไรบ้าง ก็จะพอจะรู้กัน แต่ก็คงไม่โจงโคมแบบที่จะมา พกโทรศัพท์โทรหาคนนู้นคนนี้หรอก เพราะว่าการเข้าไปในเรือนจำแม้แต่ผู้บัญชาการเรือนจำ ก็ต้องเอาโทรศัพท์ฝากไว้ที่ล็อกเกอร์ ฝากไว้ ผู้คุมทุกคนก็ต้องฝากไว้พอเข้าไปในเรือนจำก็เหมือนติดคุกดีๆนี่เอง นะครับ เหมือนติดคุกดีๆนี่เอง ไม่สามารถติดต่อใครได้แต่มันมีสิทธิ์ออกมาจากคุกได้ เข้าไปออกมาเข้าไปออกมาแต่ตอนอยู่นั้นก็เหมือนติดคุก แต่ห้องทำงานของผู้บัญชาการเรือนจำนะ ก็จะอยู่ติดกับคุก อย่างที่พิษณุโลกนะที่อื่นผมไม่รู้พิษณุโลกคุกก็เป็นคุกนะปิดกำแพง แต่ห้องทำงานของ เจ้าหน้าที่ของผบ.ก็จะอยู่ติดกับคุก อ่ะติดกันเลย แต่ไม่ได้อยู่ในคุก เวลาจะเข้าไปในคุกก็ต้องออกมา เข้าตามที่ คนอื่นเขาเข้ากัน เวลาจะโทรหาก็ต้องโทร ตอนที่ผบ.ไม่ได้อยู่ในคุกเพราะผมมีเพื่อนผมเป็นผู้บัญชาการเรือนจำเขาก็อยู่นอกคุกเขาอยู่ในห้องทำงานเขาถึงคุยกันได้แต่เข้าไปในคุกแล้วก็จบ แต่เราถ้ามีธุระด่วนเราก็โทรไปได้เพราะว่ามันมีเจ้าหน้าที่อยู่นอกคุกเขาก็จะรีบไปตามผบ.เขามาคุยโทรศัพท์ นั่นก็คือเรื่องราวซึ่งอยู่ในคุก แล้วจะ VIP ขนาดไหนนะ มันก็อยู่แบบโลโซนอกคุกดีกว่า มันอึดอัดมากไม่ต้องอะไรอ่ะ ผมเคยโดนจับไปขังอยู่7 วันน่ะตอนรสช.รัฐประหารน่ะ อยู่บ้าน พักอย่างดีมีแอร์เย็นเฉียบ แต่โดนยึดหมด เสื้อผ้าใส่ไปตัวเดียว ตอนทหารเขามาเชิญ ก็ต้องซักในห้องน้ำก็ตากไว้ ก็ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้ออกไป มันใช้โทรศัพท์ไม่ได้โอ้อึดอัดจะตายให้ทำไงวะ เนี่ยเดี๋ยวก็ต้องเขาก็ต้องมาค่าผ่อนรถค่าผ่อนบ้าน ค่านู่นค่านี่เอ้ยแล้วจะทำไงวะ แล้วที่บ้านจะอยู่ยังไง ใครจะเป็นอะไรไหมอะไรเพราะไม่มีใคร ติดต่อเราได้เลย แค่7 วันเท่านั้น ยังจะเป็นจะตายเลยถ้าไปติดคุกเป็นปี5 ปี10 ปี20 ปีโอ้โหมันทรมานมากๆมันก็อาจจะสุขสบายเพราะมันก็สามารถสั่ง อาหารการกินได้พิเศษกว่าคนที่ไม่มีตังค์แต่ก็ได้ใช้จำกัด รู้สึกว่าวันหนึ่ง ได้ใช้ไม่น่าได้ไม่กี่ร้อยหรอกครับเท่านั้นเอง ส่วนนอนก็นอนเหมือนกันหมดไม่มีอะไรเพียงแต่ถ้าเรามีเงิน เราก็จะมีลูกน้องไง ใช่ไหม เรามีเงินเราก็มีเงินเราก็ มีบุหรี่ มีขนมนมเนยเราก็แจกไอ้เด็กๆที่แม่งจนไม่ได้เด็กหรอกแจกคนในคุกเราก็เป็นขาใหญ่เวลานอนก็มีคนนวดให้ มีคนนวดจะสั่งอะไรก็ทำให้หมด มันก็สุขสบายกว่าคนในคุกเท่านั้นเอง คนที่ไม่เคยติดคุกจริงๆ แค่ฟังคำบอกเล่าก็อย่าเพิ่ง มาตัดสิน ว่าอยู่ในคุกถ้ามีเงินแล้วสบายไม่มีใครสบายหรอกครับ ขนาดผู้บัญชาการเรือนจำขนาดผู้คุมเจ้าหน้าที่คุกก็ยังไม่ได้อยากอยู่ในคุกเลยนะครับ แล้วมันก็เหมือนกับชนชั้นหนึ่งเวลาเราเข้าไปในคุกนะผมจะไปเป็นวิทยากรบ่อยมาก พอเราเดินเข้าเปิดประตูคุกเข้าไปนะ นักโทษที่ทำงานอยู่นะต้องหมอบนะ เราเดินผ่านเขาต้องหมอบหมอบหมอบ หมอบตอนแรกเราก็งงว่ามันศักดินาขนาดนั้นหรอวะทำไมต้องหมอบให้เราไม่ใช่หรอกครับ คือมันเป็นกฎกติกาเพราะว่ากลัว เวลาเขาหมอบเขาต้องหมอบ เวลาหมอบเวลาเขาจะลุกขึ้นมาทำร้ายเรา มัน ผู้คุมที่ไปข้างๆเราก็จะล็อกทันแต่ถ้าเดินสวนแล้วเขามาล็อกเรามันจะไม่ทัน มันก็เป็นกติกาอย่างนั้น นะ เพราะฉะนั้นผมก็อยากจะเล่าให้ฟังในคลิปนี้ แล้วก็ไม่ได้ตำหนิติเตียนลีน่าจังหรอกทำต่อไป มันไม่ได้มีปัญหาอะไร สิ่งที่ลีน่าจังพูด มันก็อาจจะเป็นผลดีซะด้วยซ้ำไป ในการที่เรือนจำทุกเรือนจำ ก็ต้องเข้มข้น กับกฎกติกา ระเบียบข้อบังคับของเรือนจำ นะครับ วันนี้ผมก็ขอบคุณมากๆขอบคุณเป็นอย่างสูง นะครับที่ติดตาม ไลฟ์ของผม แต่เดี๋ยวผมฝากอธิบดีก่อนอธิบดีกรมราชทัณฑ์ก่อนอย่าไปฟ้องเลย เชื่อผมเถอะ ไม่ต้องฟ้องหรอก ก็แค่ ให้ใครติดต่อให้ คุณลีน่าจังให้คุณมดดำ มาขอโทษ เท่านั้นเอง ขอโทษหรือไม่ก็ ขอโทษในสื่อของเขา มดดำก็ขอโทษไปแล้วลีน่าจังก็ขอโทษก็แค่นั้นน่าจะจบอย่าเอาเรื่องเอาราวเลย เชื่อผม ไม่ได้มีประโยชน์อะไรหรอกครับ นะ วันนี้ก็ขอ ให้ทุกท่าน ผมจะย้ำเสมอว่า ทำสิ่งที่เรารักทำไปเลย ตั้งใจทำไป และโชคชะตา มันจะกำหนดเองว่างานเราจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ แต่เราก็ต้องทำไปเรื่อยๆอย่าไปท้อใจอย่าไปหดหู่ใจ ครับ สุดท้ายก็อยากจะ บอกบุญในการมาร่วมสร้างพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมากับผม ผมจะสร้างที่พิษณุโลก องค์เท่ากับ คนเนี่ยครับ อาจจะเล็กกว่าหน่อย มีฐานมีหลังคาและมีองค์ ตั้ง อยู่ข้างเจดีย์พันปีหันหน้าสู่แม่น้ำน่าน บริจาค 1,000 บาทจะมีชื่อนามสกุลติดอยู่ที่ใต้ฐาน ทุกคน inbox ก็มาพูดคุยใน Facebook ดร.กฤษพลเดชวิสัย แล้วก็ Facebook กฤษพลเดชวิสัย วันนี้ขอบคุณมากๆครับขอบคุณเป็นอย่างสูงจริงๆขอให้ทุกท่านมีความสุข มากๆขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ สมาคมสื่อท้องถิ่น สมาคมนักธุรกิจพิษณุโลก สถาบันอิสรพล กองทุนอิสรพล ไดมอนด์เวดดิ้งพิษณุโลก สำนักสักยันต์อาจารย์จ้ำศรีบูรพาระยอง โรงเรียนสอนสักคิ้วอาจารย์นกแก้ว เมืองทองธานี